คือผมบอก สุไลมานทำนะ ทำร้อยให้ตีเข่าสองร้อยก็ตีสองร้อยให้ตีร้อยก็ตีร้อยไม่เคยมาตีห้าสิบเฮ้ยเช้าสุไลมานหกโมงนะตื่น เป๊ะทุกอย่างเขาเป๊ะเป๊ะหมดครับเป๊ะจริงๆ ไม่ไม่พูดมากด้วยวันๆไม่ค่อยพูดด้วยให้ทำทำอย่างเดียวอย่างสุไลมานเขาเขาจะมีไอดอลของเขาคืออองลาครับนักชกเมียนมาที่ชกวันก็คิดก็คิดในใจมาตลอดว่าสักวันมันต้องมีวันที่เป็นของเรา ONE Championship หรือ ONE ลุมพินีก็ได้ขอให้ ให้อยู่ในรายการระดับโลกเราพร้อมเราอยากชกมากครับ สวัสดีครับผมฟาอีสลูกสวนนะครับเป็นผู้จัดการค่ายมวยลูกสวนครับ
สวัสดีครับพงศ์สุไลมานครับ พงศ์สุไลมานลุสวานครับ
สุไลมานนี่ตอนแรกเขาเป็นคนเป็นคนเมียนมาครับก็มีญาติพี่น้องอยู่ในประเทศไทย ช่วงโควิดก่อนหน้านั้นเนี่ยสุไลมานเคยชกคาดเชือกอยู่ที่บ้านครับที่บ้านเขาแล้ว ช่วงโควิดเนี่ยเหมือนไม่มีรายการชกก็เลยเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย แล้วก็มาขายโรตีครับขายโรตีอยู่ ในละแวกฝั่งธนเนี่ยครับ แล้วหลังจากนั้นก็ สุไลมานก็เข้ามาที่ค่ายเมื่อประมาณสักสี่ห้าเดือนที่แล้วครับ เข้ามาขอเป็นนักมวยอาชีพทีแรกผมก็ยังไม่ได้รับไว้นะครับผมก็ดูแล้วว่าเขาน่าจะเป็นมวย เราก็เกรงว่า คนที่เคยเป็นมวยมาแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีสัญญาจากค่ายเก่าอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยให้ทาง ให้พี่ชายเขาครับไปเช็คให้ดีว่าเขาเคยมี มีสัญญาที่ไหนมาบ้างทีนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีครับผมก็ยังไม่ได้รับไว้อีกรอบหนึ่ง ผมบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนรอหัวหน้าค่ายพอดีหัวหน้าค่ายไปต่างประเทศช่วงนั้นบอกเดี๋ยวอีกห้าวันค่อยมาเวลาเก้าโมงถ้าอยากเป็นนักมวยก็ค่อยมาทีนี้ปุ๊บผ่านไปห้าวันเก้าโมงเป๊ะเขาเข้ามาที่ค่ายเลยเขาบอกว่าเขาขอโอกาสใช่ไหมเขาอยากเป็นนักมวยอยู่ค่ายลูกสวนเขาเห็นเด็กคนไทยวิ่งเขาก็เลยอยากชกครับ จนทีนี้ปุ๊บหัวหน้าค่ายกลับมาผมก็เลยบอกว่าอ่ะถ้างั้น ลองคุยกับหัวหน้าค่ายดูถ้าหัวหน้าค่ายเขารับก็โอเคผมก็ ผมมีหน้าที่ทำอย่างเดียวผมตัดสินใจไม่ได้ให้เขาคุยหัวหน้าค่ายใช่ครับ ก็พื้นฐานมวยของเขาเนี่ยวงนอกเนี่ยเตะหนักต่อยแรง มีจังหวะ การออกอาวุธเนี่ยพอได้ครับแต่ว่าจังหวะในการออกในการเข้าทำเนี่ยเต็มสิบอยู่ประมาณสักห้าวงในนะครับวงในก็เต็มสิบอยู่ประมาณสักสองวงในมาไม่เป็นเลยจับในเขาลงเอวเขาลงล่างอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นวงในเลยต้องสอนอีกเยอะครับ ก็ช่วงเช้าเนี่ย ปกติเขานอนอยู่ค่ายพอช่วงเช้าปุ๊บพอเขาซ้อมเช้าเสร็จเนี่ย เขาก็จะขอออกไปขายของไปเดินขายของของเขา พอช่วงเที่ยงเนี่ยเขาก็จะกลับเข้ามาพักผ่อนที่ค่ายแล้วก็รอซ้อมตอนเย็น แต่ว่าถ้าช่วงไหนที่เขาชกเสร็จเนี่ยแบบว่าช่วงพักพักประมาณสี่ห้าวันนะครับ เขาก็จะขายของยาวๆของเขาเลยอยู่กับ พี่ชายเขา สุไลมานที่นี่ก็ ช่วงแรกครับผมลองใจเขาคือเดือนหนึ่งเนี่ยผมให้ซ้อมหนักเลย ซ้อมเลยไม่เสนอรายการเราจะดูว่าถ้าไหวก็ไหวไม่ไหวก็พอ ทีนี้เดือนหนึ่งแล้วยังมาซ้อมทุกวันไม่ขาด ให้ลงนวมกับตัวแข็งๆพวกพร้อมรบพวกสมิงดำซ้อมกับพวกพี่พลกิจ เขาพร้อมที่จะซ้อมพร้อมที่จะสู้สู้ไม่ได้ก็สู้ก็เลยยังไม่ให้ชกอีกเดือนนึงอีก ให้ซ้อมสองเดือนครับแล้วแล้วก็เสนอชกจิตเมืองนนท์ศึกจิตเมืองนนท์มวยดีวิถีไทย ชกครั้งแรกครับแล้วก็แพ้ครั้งแรก ก่อนจะมาอยู่กับผมเนี่ยเขาเคยชกสามยกมา ประมาณสี่ครั้ง แต่มวยไทยห้ายกไม่เคยชกเลยแล้วมาชกกับผมครั้งแรกแพ้ ครั้งที่สองพลิกชนะครั้งที่สามก็ชนะครับชนะน้ำยกห้า ชาชกห้ายกแค่สามครั้งคือผมบอก สุไลมานทำนะ ทำร้อยให้ตีเข่าสองร้อยก็ตีสองร้อยให้ตีร้อยก็ตีร้อยไม่เคยมาตีห้าสิบเฮ้ยเช้าสุไลมานหกโมงนะตื่น เป๊ะทุกอย่างเขาเป๊ะเป๊ะหมดครับเป๊ะจริงๆ ไม่ไม่พูดมากด้วยวันๆไม่ค่อยพูดด้วยให้ทำทำอย่างเดียว ONE Championship ใช่ไหม คือสุไลมานเนี่ย วันนั้นเริ่มจากเขาต่อยมวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ก่อนของซอเอแล้วก็สจวิชิตครับ จังหวะวันนั้นมวยน็อกบ่อยอย่างเงี้ยแล้วเขาได้ออกทีวีเขาต่อยเขาต่อยหลังถ่ายทอดตลอดแต่ว่าพอมวยน็อกไม่รู้เป็นไรเขาดวงดีได้ออกทีวีตลอด แล้วคนพากย์เนี่ยก็คือแบบรู้พื้นๆว่าเขาขายโรตี เขาก็พากย์แบบอุ้ยนี่เป็นนักชกพม่าขายโรตีอะไรอย่างเงี้ยคนก็เริ่มรู้จักเขาเยอะ ทีนี้วันนั้น ซอเอแล้วก็ท่านสจวิชิตเขานั่งดูสุไลมานชกวันนั้นเขาชกกับมหาเวทกอไซล่าครับ คือต้นๆสุไลมานก็เตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัด ทางผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็เห็นว่า คือเป็นมวยที่ไม่ต้องรอไม่ต้องรอให้เขาออกอาวุธก่อนเขาชิงชิงทำก่อนเดินทำเดินทำเดินทำ ปุ๊บแล้วมาโดนเข่าแล้วก็พลิกกลับมาต่อยหมัดเขาเมาอะไรอย่างเงี้ยครับพลิกใช่ไหมมีลูกพลิกตลอด ทีนี้ซอเอกเขาเลยบอกผมว่า ฟาอิสเดี๋ยว เดี๋ยวจะดันสุไลมานเนี่ยนักชกพม่าของเราเนี่ยให้เขาได้ชกวันคือเป้าหมายของผมในการทำมวยอ่ะตั้งแต่อย่างแรกอย่างที่ผมเคยบอกเลยครับพี่ว่า ผมอยากมีผมอยากให้ค่ายลูกสวนของผมเนี่ยมีชื่อระดับโลกจริงๆ ผมก็ผมรอเวลานี้มาตลอดนะครับ ไม่ใช่ว่าผมแบบรีบร้อนอะไรผมให้เด็กทุกคนซ้อมให้หนัก ต่อยให้หนักซ้อมทุกอย่างเอาให้สู้ทุกอย่าง จนวันนี้มีโอกาสซอเอ๋บอกว่าอีเดี๋ยวลองดู มันต้องไปได้ก็มีสุไลมานไปคู่กับสมิงดำครับต่อยวัน สองคนแรกของค่าย
ดีใจมากครับชุด ONE Championship
อย่างสุไลมานเขาเขาจะมีไอดอลของเขาคืออองลาครับนักชกเมียนมาที่ชกวันอองลาชกในไทยกี่ครั้งเนี่ยพวกเขาจะไปดูตลอดวันนั้นก็ไปกันแล้วก็แบบ ก็คิดก็คิดในใจมาตลอดว่าสักวันมันต้องมีวันที่เป็นของเราที่เราได้เข้ามาชกวัน ONE Championship หรือ ONE ลุมพินีก็ได้ขอให้ให้อยู่ในรายการระดับโลกเราพร้อมเราอยากชกมากครับ ก็ จุดมุ่งหมายของเขาครับเขาก็ เหมือนว่าเขาก็มาในประเทศไทยเนี่ยในมุมมองของคนพม่าคือมันยากน้อยคนนะครับคนพม่าที่จะมาต่อยในประเทศไทยแบบว่าสร้างชื่อเสียงจริงๆเขาก็มีความหวังว่าเขาก็อยากได้ต่อย ONE Championship ต่อย ONE ลุมพินีอยากมีแชมป์เวทีมาตรฐานทุกเขาก็เหมือนคนไทยเลยครับความหวังเขาแต่ยิ่งมาจากบ้านเนี่ยพ่อแม่เขาอยู่บ้านเขาก็ตั้งหน้าตั้งตารอความหวังคือนี่เขาต่อยมวยเลี้ยงครอบครัวจริงๆเขามีน้องน้องสองคน
ကျွန်တော်အားပေးတဲ့ပရိသတ်လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်ဆယ့်ခုနစ်ရက်နေ့တစ်လုံးကြီးမှာထိုးမဲ့ပွဲလည်းအားပေးပါ။
ฝากติดตามค่ายลูกสวนด้วยนะครับห้ายกไม่หมดแน่นอนหัวใจต้องมาก่อนครับต้องสู้ครับ